นี่เนาะ
ซิมเบิ่ง
อันนี้
ซิมเบิ่งพี่น้อง
สามีนาเพิ่นเอามาให้เนาะสิลองชิมเบิ่ง
ลองซิมเบิ่ง
คันมีเกลือจ้ำนี่ก็แซ่บอยู่เนาะ
ส้ม
ส้มฝาด แต่ก็ เป็นจั่งใด <laughs> คายนำก็บ่ทัน
สมจริง
<laughs>
ทางป้าก็ปล่อยบ่เห็นเลยค่ะ
เนาะ ตอนนี้ก็ พาหมู่เพื่อนมาเบิ่งอ่า ปลาคาร์ฟเนาะอยู่อั่น ตัวทางเทิงนี่เพิ่นจะเลี้ยงปลาคาร์ฟไว้ นี่เนาะ อันนี้เหลืองคือคำเลยเนาะตัวนี้ สองตัวนี้นะ เหลืองคือคำเลยน้องโม เหลืองคือคำเลยเนาะ <laughs> นี่นะ สีแบบเป็นแบบ เออ คือคำเลยนี่ตัวนี้นะ อืม ตัวบักใหญ่บักใหญ่นะ
อ๋อจะพูดมาไปไหนกันนี่
จะเบิ่งนี่สีคือคำเลยนี่สามีนาตัวนี้นะ
เลยได้ขึ้นอีกก็ได้พักหนึ่ง อืม อันนี้มี ไม่ใช่ว่า แม่เรื่องตัวนี้
ตัวอันนั่นน่ะเหลืองคือคำเลย
เอ๊ะสีขาวตัวไหน เลย
ไปใส่แล้วบ่เห็นแล้ว
สีขาวตัวนี้หางมันสียาว ไปพุ่นเหรอ
แล้วมันน้ำมันนี่นี่
สีแดงเลย
น่าแต่ละตัวมันก็บ่คือกันเนาะ
อันนี้เนาะส้มส้มถ้าส้มว่ะ
บ่คือเลย
แต่ละตัวมันบ่คือกัน อันน่ะสิอยากสีไผสีมันเลย เออแล้วยาวถึงไปเที่ยวบ่จักถึงจับไปจำมา
อืม
โดยตอนนี้สาวแสงก็อยู่วัดถ้ำเจียเนาะหมู่เพื่อนอันน่ะคนก็หลายอยู่เนาะมื้อนี้เนาะแต่ว่าเรามาในช่วงนี้มันอยากแลงแล้วประมาณสามโมงแลงแล้วเนาะโดยอันน่ะคนก็เริ่มอันเริ่มเมือเมื่อแล้วเนาะแต่ว่าเห็นอ่าหมากเบงที่ว่าเพิ่นมาบูชาหั้นหลายอยู่เนาะทุกคน โดย อันนี้ก็คือ <laughs> ทางด้านหลังเนาะจะเป็นหนองน้ำหนองน้ำที่เพิ่นเลี้ยงปลาเนาะจะมีปลาหลายๆอย่างอยู่ในหั้นเนาะแต่ว่าเห็นหลายกว่าหมู่คือสิแม่นปลาดุกเนาะโตบักใหญ่ๆเลยทุกคน โดยเนาะโดยอันน่ะบ่ฮู้ว่าสาวมีนากับน้องโมเพิ่นย่างไปฮอดไสแล้วเนาะแต่ว่าตอนนี้สาวแสงย่างนำหลังเพิ่นเนาะโดยเด้อันนี้หาย่างอยู่เทิง <laughs> เทิงเทิงขัวเนาะจะเป็นขัวอยู่ทางอ่าทางข้างจะเป็นน้ำนะทุกคนเนาะจะเป็นแบบนี้โดยตอนนี้ก็ย่างลงเนาะกะวัดนี้แหละเนาะที่ว่า <laughs> เจอกับสามีนากับอันเขาน้องธงเทื่อทำอิฐนะพากัน
แต่เราไปถ่าย
พากันมาถ่ายคลิปหังมามาบ่ได้ฮู้จักกันแต่ว่ามาเจอกันอยู่ในในวัดนี้
ไม้สั้นๆก็เป็นไม้ถือเราเลยเนาะบ่ได้ใช้เพิ่น
ยังใช้บ่ทันนั่น
ใช้บ่เป็น
ลิ้นตลอดข้อยก็ยังบ่เป็นแบบว่ายังหลงอยู่นะบางเทื่อหั้นอยากเอาไปทางซ้ายก็ไปทางขวาอยากเอาไปทางขวาก็ไปทางซ้ายแบบนี้นะยังยังบ่เก่งปานใดเนาะอันน่ะวัดนี้จะอยู่ติดแคมป์ของเนาะอยู่ติดแคมป์ของตอนนั้นเรามาหั้นน้ำนองเนาะสามีนาน้ำขึ้นบักหลายอันนั้นเพิ่นให้เข้าแล้วบ่อันบ่อนเราไปมื้อนั้นมื้อนั้นเพิ่นลัดไว้เพิ่นบ่ให้เข้าไปกุดอัน ไปกุดอันอีสังอยู่เบื้องเบื้องฟากเบื้องนั้นหั้นนะตอนนั้นเรามาเพิ่นบ่ให้เข้าเพิ่นลัดไว้หากงามได้ค่ะอยู่แจ้เบื้องนะคะ ตอนนี้ก็สิพาหมู่เพื่อนเข้าไปเบิ่งทางด้านด้านในเนาะ บ่อนที่เรามามื้อนั้นแล้วเพิ่นบ่ให้เข้า เพิ่นหากะเฮ็ดใหม่แล้วเพิ่นลัดไว้หั้นนะ โดย เพิ่นให้เข้าอยู่บ่คะ เห็นอันเพิ่นเฮ็ดงามดีเนาะอยู่ทางทางด้านหลัง อ่า ย่าอันนั้นทางในอันเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ เพิ่นมาหาหยัง
มัดแขน
มาผูกแขนบ่ โดย อันไปทางนี้นี่ไปได้บ่
ได้แต่มันไปฮอดแต่มันก็เป็นกุดแล้วมีแต่ทางเบิ่งนี่
โอ้ โดย โดย <laughs> บ่เห็นงามดีซั้นดอก เป็นซุ้มเลยเนาะ อันนี้เป็นกกไผ่นี่นะ กกอันนี้หน่อไม้ไร่เนาะ หน่อไม้ไร่ งามนี่เข้ามาอยู่ในนี่เย็นดี เพิ่นเฮ็ดงามเนาะ ซุ้มประตู <laughs> เป็นซุ้มประตูเลย อั่นกกอันไม้ไร่อะ
เอาไม่ไหล
แม่น อันนี้แหละหน่อไม้ไร่แหละนี่
บ่แม่นติบ่
ฮะ หน่อไผ่หวะ
ไม่กะสะบ้านเราเอิ้นไม่หลายบ้านเรา
หน่อไม้กะสะหวะ จักว่าข้อยเห็นมันเป็นหนามๆข้อยเลยว่าแม่นหน่อไร่
หน่อไม้มันบ่ได้เป็นหน้า
หอมเสียวซ้ำหน่อไม้ก็ได้ เออซ้ำหน่อไม้แล้วโห
<laughs> เพิ่นน้องโมว่าบ่แม่นหน่อไม้ไร่เนาะ หน่อไม้หยัง หน่อไม้กะจะ
ไม่กระสะ
ไม่กะสะ
หน่อไม้กะสะ
แม่นมันมีหนาม
หน่อกระสะ
โดย
ไม่หลายมันบ่มีหนาม
สาวแสงก็บ่รู้เนาะเกี่ยวกับเรื่องหน่อไม้
เขายังบ่ฮู้เลยจักวงจักหยัง
<laughs> งามขนาดเลยนี่นะเนาะบรรยากาศดีขนาดน่ะ
นี่มาเบิ่งกันเดียวกัน
เออ
เออ
อืม
ร้อนนะเออแซงจะว่ามีหยังนี่เป็นเป็นจุดเป็นจุดนี่เขาเห็นหยังนี่เขาเจ้าลัดป้าบ่
ใส่มองหั้นติบ่ ใส่มองดักไว้บ่
มองป้าบ่
น่าจะ น่าจะแม่น
ปลาน้ำคลองเนาะ
เนาะ บรรยากาศดีขนาดอยู่ในวัดนี่ร่มเย็นดีเนาะ เงียบเนาะ แต่ว่าบ่อยู่นี่นะ <laughs> เงียบสงบ ต้นหยังอันนี้น้องโม ต้นมะเดื่อว่าต้นหยัง เออ งามอีหลีเนาะ อันกิ่งเพิ่นหั้นนะ เดลงไปในน้ำ
ของ
งามขนาดเนาะ บ่อนอันทางเข้าเพิ่นนี่นะเป็นซุ้มหน่อเนาะ ซุ้มหน่อไม้ เป็นซุ้มประตูโค้งเลยเนาะ บรรยากาศดีขนาดทุกคนอยู่แคมป์ของแล้วก็เงียบสงบเนาะอยู่นี่ นี่นะสะแสงสนใจอันนี้เนาะ งามแฮงอีหลีเนาะ เป็นซุ้มเลยเนาะ อันนี้นะเป็นอุโมงค์เลยนะ งามขนาด เย็นดีเนาะ อยู่บนนี้บน ย่างไปงามแล้ว ย่าง ตอนนี้ <laughs> สามีนาเป็นนางแบบให้เนาะย่าง
ยังใช้กล้องบ่เป็น ยังใช้ไม้กันสั่นบ่เป็น
<laughs> เย็นสบาย
ผักเลย ใส่บ่เป็น
ใช้ตลอดเดี๋ยวก็เป็นเองเนาะ
เป็นแมงสะแนน เฮ็ดเป็นผักผักนึงผักนึงผักนึง
มักกะทันบ่แถวนี้ โอ้ สมพอว่าคือได้กินมักกะทัน
อ้าเอาหมากกะทันไปกิน
ได้หล่นบักกะหลายค่ะ เก็บไปเฮา
เอาหมากกะทันไปกินพี่น้อง
<laughs> เก็บไปเฮา
เอาไปกินเอาไปกิน
เออ งามอีหลีเดะ
เฮ้ย ต้องกินก่อนมันแซ่บออก
คือสิแซ่บอยู่ดอก
ต้ม
ส้มหวะ เนาะ ทางเทิงต้นเพิ่น
ต้มต้มต้ม
เนาะหมากเพิ่นก็เป็นหลายเป็นดกอยู่เนาะ อย่าอย่าเว้าแต่สาวมีนาเนาะบังคับไม้บ่ได้เนาะสาวแสงก็ยังบังคับบ่ได้เนาะไม้กันสั่นนี่ยังอ่ะบอกไปซ้ายบางเทื่อเพิ่นก็ไปทางขวาเนาะมันบ่แม่นว่าเราอันนั้นได้เราบ่ทันเพิ่นเนาะสิลองซิมเบิ่งก่อนเด้อนี่เนาะ
สมเนาะ ซิมเบิ่ง
อันนี้
ซิมเบิ่งพี่น้อง
สาวมีนาเพิ่นเอามาให้เนาะสิลองซิมเบิ่ง
ลองซิมเบิ่ง
คันมีเกลือจ้ำนี่ก็แซ่บอยู่เนาะ
สม
ส้มฝาดแต่ก็แซ่บดีเลย
กินสม
อืม <laughs>
สม
น้องโมนะ
น้องโมบ่กินมึงจะเอาให้น้องโมก่อนน้องโมว่าบ่อยากบ่ต้องเอามา
น้องโมมาอยู่บ้านน้องมีหลาย
บ่ต้องมาน้องโมอ่ะอันนี้
ซิมมึงดูโมเป็นจังได <laughs> คายน้ำกับบ่ทัน
ความสมจริงความสมจริงของโมอ่ะ
คายน้ำเกือบบ่ทันน้องโมว่ะ
มาบังนาวสมแล้วมันก็ทันสมกว่า
<laughs> โดย ตอนนี้สาวแสงกะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเฮือเนาะ ซึ่งเป็นเฮือของวัดนี่แหละ ยาวเนาะทุกคนเนาะประมาณห้าสิบห้าสีพาย เฮือลำบักใหญ่เนาะอันน่ะตอนนั้นสาวแสงมาเห็นมีอยู่สองลำเนาะสำหรับเฮืออยู่วัดนี้เนาะ เป็นเฮือของวัดถ้ำเจียเนาะ แต่เวลาแข่งน่าจะแม่นเพิ่นจะเอาประชาชนอยู่ภายในบ้านนี่เนาะมาลงแข่งมาลงพายให้หั้นนะ เพราะว่ายาคูเพิ่นคือสิคือสิบ่ได้ลงติเนาะ แต่ว่าเฮือหั้นเป็นเฮือของวัด น้องโมหัวหยังน้องโม <laughs> น้องโมเพิ่นหัวสาวแสงเว้าว่ายาคูสิบ่ได้ลงพายเฮือ <laughs> โดย <laughs> เดี๋ยวสิให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะเฮือเนาะ อันนี้ก็คือเฮือ ประมาณห้าห้าสิบห้าสีพายนี่บ่หลุดแล้วเนาะอันนี้ เจ้าพ่อทองดำ เจ้าพ่อทองดำเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดโรงเรือนเฮ็ดอิหยังมุงให้พร้อมเนาะ เพื่อบ่ให้บ่ให้เรือนี่ถูกถูกฝนห่ำแบบนี้หั้นเนาะ แต่ว่าเรื่องแดด แดดนี่ยังส่องเข้าได้อยู่เนาะ แต่ว่าฝน ฮะ เนาะ บรรยากาศ <laughs> ดีเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือเบื้องอ่าองค์พญานาคเนาะ อันนี้ก็คือเบื้ององค์พญานาคเนาะ เนาะ อันนั้นก็เป็นฟากเบื้ององค์พญานาคเนาะ บ่อนนั้นเรากายมาเมื่อกี้เนาะ เทวดาเจ็ดองค์เนาะ ก็ยังมีคนเข้ามาเรื่อยๆอยู่เนาะ
เอามือนำเนาะ
เมื่อบ่
มันมาพักผ่อนล่ะ
มาโดนเติบแล้วเนาะ
อืมอืม ไปถ่ายกันเลย
<laughs> เมื่อกี้น้องโมเลาหัวขวัญข้อยว่าเรือนี่เรือของวัด แต่เพิ่นคือสิบ่ให้ยาคูลงพาย
โอ้ยังคือแก่งกอกพายเรือเสือ
เนาะแม่นเด้อเนาะ มื้อนั้นเราไปอั่นแก่งกอกมื้อนั้น
เฮ้ย แล้วอย่างหัวกว่าพายยังเรือยังคู่พายยังพายทุ่งว่ะเพิ่นออกกำลังกายเหรอ <laughs> เพราะว่ายังครูยังพายเรือได้ซะบ่ ข้อยก็งงว่ายังครูพายเรือ
เอ้าพายเรือเดะบ่แม่นขับรถ บ่ได้หักอั่น
เจ้าเฮ็ดหยังบ่ได้นะเจ้านอกจากสมาธิ
บ่ได้
ทำได้ข้อยก็ดีนะ
อ่า พายเรือก็เป็นสมาธิอันหนึ่งเดะ เจ้าก็ใจ ใจเจ้าตั้งแล้วเดะ
นั่นว่า
ตั้งสมาธิแล้วเดะว่า
มันไปแข่งกันอีกเหรอ
<laughs>
กำลังกายบ่
ออกกำลังกายน้องธงว่า
ฟังบ่ขึ้นเลยเมื่อ ซ้อมมันยังบ่ ซ้อมสิไปแข่งกับไผ
ใช้บ่อนอันซุมเจ้าไปเบิ่งมื้อนั้นบ่อนอันถ้ำเจีย ข้อยมาหลายหลายเทื่อข้อยก็ยังบ่ได้เข้าไปเบิ่งจักเทื่อเดะค่ะ
เออแล้ว เป็นแน่ๆ
<laughs> เนาะ ช่วงส่ำนี้หั้น อั่น บรรยากาศดีเนาะ ตอนเย็นเย็นประมาณสี่โมง โอ้ อันนี้หั้นสาวแสงมานี่บ่อันนั้นเนาะ เพิ่นเฮ็ดสีใหม่แล้วเนาะ สำหรับฝากุดนี่ เพิ่นเฮ็ดเป็นลายไม้เนาะ เฮ็ดแต้มเป็นลายไม้ลายหยังเนาะ เบื้องใดสามีนา ทางหลังพุ่นหวะ นี่ก็จะเป็นพระนอนเนาะ พระประจำวันอังคาร พระนอน แต่ว่าปีนี้หั้นได้ยิน อ่า หมออันนั้นเว้าว่าให้ขอพรนำพระนอนได้
โดย
กับอิหยัง กับท้าวเวสสุวรรณบ่ ได้ยินอั่น หมอช่องอันนั้นเพิ่นเว้านะ
ไปเบิ่งถ้ำเจียเบื้องนั้นปากเจียบ่อนเจียอยู่
หมอลักษณ์บ่เว้ามื้อนั้นหรือหมอช้างนี่แหละ สองหมอนี่แหละ ฆ้องนี่ใหญ่แรงอีหลีเนาะ ใหญ่กว่าฆ้องอั่น ฆ้องสันติภาพอยู่นครหลวงเนาะ <laughs> อยู่นครหลวงหั้น บ่อนอนุสาวรีย์เนาะ อ่า ประเทศลาวเราก็ได้ฆ้องสันติภาพมาหนึ่งหน่วยเนาะ ซึ่งว่า เพิ่นน่ะหมายถึงความสามัคคี ความสงบสุขหั้นแหละเนาะ อันนี้ใหญ่เนาะ บักใหญ่ๆเลย น่า น่าจะสูงฮอดสามเมตรพู้นแหละ ว่าสิไปเบิ่งบ่อนอันถ้ำที่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้เจียอยู่หั้นเนาะ เป็นผง สาวแสงก็มาหลายหลายเทื่อก็บ่เคย บ่เคยมาเบิ่งจักเทื่อเนาะ สำหรับอันจุดที่ว่ามีเจียอยู่อาศัยอยู่หั้นเนาะ โดย อันนี้ก็คือถ้ำเนาะ ที่ว่ามีเจียอาศัยอยู่ทางด้านในเนาะทุกคน เนาะ อ่า สาวแสงมาก็บ่ บ่เคยมาฮอดนี้จักเทื่อเนาะ มาหลายหลายเทื่ออยู่สำหรับวัดนี้เนาะ แต่ว่าบ่เคยมาบ่อนนี้เนาะ อันนี้เพิ่นว่าถ้ำบ่อนที่มีเจียอยู่เนาะ อยากเข้าไปอยู่เนาะ แต่ว่าเรานุ่งซิ่น เรานุ่งซิ่นแล้ว <laughs> สาวแสงก็ยังบังคับไมค์บ่ทันได้เนาะ มาแต่ละเทื่อก็บ่ได้เคยขึ้นมาฮอดเบื้องทางเทิงนี่เนาะ อันนี้ก็เต่าเนาะทุกคนเนาะ บักใหญ่เลยเนาะเพิ่นเฮ็ดขึ้นมานี่เนาะ พญาเต่าเนาะ โดยเนาะ มาฮอดนี้ก็สิได้จบคลิปไปแล้วเนาะทุกคน เพราะว่าเลาะมาโดนแล้วเนาะ อ่า สาวแสงกับน้องโมก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ โดย อ่า ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี เนาะ ติดตามช่องของสาวแสงกับช่องของน้องโมในเด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ แล้วก็ขอขอบใจหมู่เพื่อนเนาะ ผู้ที่ว่าเพิ่นเข้ามาเบิ่งคลิป แล้วก็เพิ่นมาคอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะ ขอขอบใจทุกคนหลายๆเด้อ โดย <laughs> โดย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะทุกคน สบายดี